ก็เหี่ยวใส่ ขากระบาด
นะครับผม มาเบิ่ง มาหาตัดไม้ไปเฮ็ดตอกสั่นหนูว่าซั่น
ครับ โอ้ มีแต่หน่วยเท่ากำปั้นนี่ เต็มต้นเลย
เอาว่าเป็นยังไง ยังอีก
บักแงวเต็มต้นเลย เรื่องของปั่น
โอ้ บักแงว เจอบักแงวอีกแล้วครับ บักแงวป่าครับ
ขุมทรัพย์ครับ มาตัดไม้
เดี๋ยวมาตัดไม้ก่อน
นี่ขอบขุมทรัพย์
ไม้เฮ็ดต่อ เดี๋ยวต่อไปก็สิไปเก็บบักแงวแล้วครับ เห็นของกินแล้ว ช่วงนี้ <laughs> มาเบิ่งเพิ่นตัดไม้เฮ็ดตอกก่อนครับ ตอกบ่าวพูน ตอกหมานว่าซั่น
โอ้ย ยังไงดีวะ เบิ่งแม่น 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 เบิ่งเดียวไปแม่
เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ป่านะครับ ไม้ป่องยาวเลยครับ แต่ละป่อง แต่ละป่องนี่เพิ่นสิป่องยาว
จะเอาไปสองลำพอครับ
สองลำพอ
เอาไปหลายๆ เฮ็ดบ่ทันครับ เฮ็ดหนูสิว่าตายเบิด ฮะ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังอีกบ่เนี่ย
นี่ครับ ป่องไม้ไผ่ป่ามันจะเป็น นี่ครับ แขนหนึ่งนะครับ หึ จักแม่นบ่แม่น
ไอ้บ่าวพูนอัน เอฟซีเพิ่นว่าอยากได้ตอกเฮ็ดจังได๋
นี่แหละ
ปีหน้าแจกบ่
ปีหน้า ฮะ
ปีหรือปีสิแจกปีนี้ แจกปีหน้าบ่
ปีหน้าดีกว่ามั้ง
ปีหน้าเดี๋ยวสิมีคำถามครับ บ่าวพูนว่าสิมีคำถามสิแจก
ฝนลงแล้ว ฝนลงแล้ว มันพอกระเทือน ต้องแจกปีหน้าแล้วล่ะ หนูหลาย
เดี๋ยวเอฟซีติดตามบ่าวพูนเด้อ เพิ่นสิ
เนี่ย เป็นห้อยทางครับ
มีแจกตอกบ่
ตอกหมานครับ ตอกใบไผ่ป่าเลยครับ แจกแน่นอนครับ แจก แจก
ครับผม เอฟซีไปติดตามไปช่องหยังก็
บ่าวพูน พรานอีสาน
บ่าวพูนพรานอีสานน่ะ เอาไปกดไลค์กดกระดิ่งให้เพิ่นนะครับผม
ช่องเป็นช่องใหม่ครับ
เป็นช่องใหม่
แล้ว
ช่องบ่าวพูนอีสานพาล่า เพิ่นถิ่มแล้วท่านว่า
ยัง
เนี่ย เอาครับผม แค่นี้ก่อน หาแนวกินก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกผู้สู่คนนะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีผู้ติดตามเก่า เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่นำนะครับเนาะ ครับ มี FC หลายๆท่านนะครับ ถามมาว่าเฮ็ดตอกให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น เฮ็ดตอกสูตรบ่าวพูนให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า กะมื้อนี้มีโอกาสครับ กะสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ กะวิธีเฮ็ดกะคืออาจารย์ทั่วๆไปนะครับ เป็นใส่ตอกติวครับ แต่ของบ่าวพูนนี่เป็น ขออนุญาตแป๊บนึงครับ พอดีเปิดวิทยุไว้ครับ ดังเดี๋ยวเข้านะครับเนาะ กะตอกที่บ่าวพูนเฮ็ดก็จะเป็นไม้ไผ่ป่านะครับเนาะ กะไปตัดมาแล้ว กะเฮ็ดไว้ ตากไว้จนแห้งแล้วครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไม้ไผ่ป่านะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด กะไม้ไผ่ป่ากะจะเป็นไม้ปล้องยาวนะครับเนาะ แต่บ่าวพูนเอามาตัดเป็นสั้นๆนะครับ ครับ นี่ครับ เป็นไม้ไผ่ป่าครับผม นี่ครับ อันนี้ตัดไปแล้วครับ 40 เซนครับผม ครับ ไม้ไผ่ป่า แต่ยังบ่ทันได้ขูดผิวครับ นี่ครับ จะเป็นปล้องบางๆนะครับ ผ่าง่ายครับ เปาะดีครับ เฮ็ดง่ายครับผม แต่เวลาเฮ็ดอันนี้ก็มีวิธีเฮ็ดอยู่ครับ วิธีเฮ็ดแบบว่า เวลาเข้าตอกเข้าจั่งใดนะครับเนาะ ของบ่าวพูนก็มีวิธีอยู่ครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ เฮ็ดไปแล้วครับ เหลาไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ 60 เซนครับ คู่หนึ่งที่ 60 เซนครับผม นี่ เหลาไว้เรียบร้อยแล้วครับ บางเนี่ยหนาเนี่ยนะครับเนาะ ผสมผสานกันไปนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวเบิ่งวิธีเข้าตอกของบ่าวพูนครับ ครับผม อุปกรณ์ของเฮาก็สิมี นี่ครับ ไม้เสียบปลาดุกย่างครับ ตามตลาดครับ ซื้อมาถุงหนึ่งครับ 20 บาท โอ้ ได้หลายเติบครับ เป็นไม้ไผ่กันนะครับ ไม้ไผ่คือกันครับ จะมีผ้าเทปครับ ผ้าเทปตามตลาดทั่วไปนี่แหละครับ ท่อหดครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ อุปกรณ์ นี่ครับ ตอกของบ่าวพูนก็จะมี นี่ครับ เหลาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แต่ว่า ตอกบ่าวพูนนี่สิมี สามแบบนะครับเนาะ ครับ มันจะมีเส้นน้อยนะครับเนาะ เส้นน้อยแล้วก็เส้นใหญ่ นี่ครับ เส้นน้อยกับเส้นใหญ่ กะสิเส้นแข็งก็มีครับ เส้นน้อย เส้นใหญ่ เส้นแข็งครับ แบบว่าเหลาแบบคละๆ กันไปครับพี่น้อง เน้นเส้นน้อย เส้นใหญ่ เส้นแข็ง เส้นบาง แล้วแต่ครับ สูตรของบ่าวพูนก็จะ ครับ แบบนี้แหละครับ มีน้อย มีใหญ่ มีบาง มีหนา มีแข็ง คือว่าสิให้เสียงตอกนี่ คือมันผสมผสานกันครับ เทิงแข็ง เทิงบาง เทิง แบบจั่งใดล่ะ ให้มันผสมผสานกันนะครับ เสียงน้อย เสียงใหญ่ เสียงกลาง คือเครื่องเสียงเขานะครับ ให้มันครบชุดครับผม แบบว่าให้มันครบชุดในตอกของเฮาของคู่นี้นะครับเนาะ ครับ ครับ มีหนา มีเล็ก มีบาง ครับผม ผสมผสานกันครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีเขาเลยครับ อันดับแรกต้องแบ่งก่อนครับ ให้มันเป็นขาละ 30 เนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ 15 โอเคครับ 15 เดี๋ยวแยกไปก่อนนะครับเนาะ นี่ 15 นะครับเนาะ ครับ เนี่ย วิธีเขาครับผม นี่ครับ ใจกลางครับ ใจกลางนี่ สิสั้นกว่าตอกครับผม ใจกลางมันนี่ แกนกลางนี่สิสั้นกว่าตอก ประมาณ 7-8 เซนครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีเขาเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตหายางก่อนครับ อันดับแรกก็มัดยางครับ พันยางก่อนครับผม ครับ วิธีเขาตอกกะ พยายามหาเส้นที่มันอ่อนที่สุดครับ เส้นที่มันอ่อนที่สุด เข้าข้างในนะครับเนาะ นี่ครับ เส้นที่มันอ่อนที่สุดครับ มีเส้นอ่อนที่สุดนะครับเนาะ อ่อนเส้นน้อยที่สุดนะครับ เราก็เบิ่งครับว่าหัวใดมันใหญ่กว่ากันครับ หัวใดมันใหญ่กว่ากันเราจะเอาหัวใหญ่เป็นปลายนะครับเนาะ ครับ วิธีเขากะ เบิ่ง ทางติ๋วนะครับทางผิวติ๋วมันครับ เอาทางผิวติ๋วมันครับ เข้าทาง แกนในนะครับ เข้าแกนในเลยครับ เอาทาง ผิวมันครับทาง ติ๋วมันเข้าในแกนนะครับเนาะ เพื่อ เวลามันถือความอากาศร้อนครับ มันงอ มันจะได้งอออกครับเวลาสั่นมันก็ได้สั่นง่าย ถ้าเราเอาทางเนื้อเขา เวลาถือความร้อน มันสิยุ่มเขาครับบัดนี้สั่นลงไปจนปวดแขนครับพี่น้องเอ้ยบ่าวพูนลองมาแล้วครับ มันบ่คือบัดนี้มันปวดแขนครับ สั่นก็บ่ออกสั่นก็บ่เสียงดังต้องใช้ กำลังแฮงกว่าเก่าครับ ก็เลย รื้อใหม่เฮ็ดใหม่ครับ เปลี่ยนเอาทางติ๋วเขานะครับเนาะ ครับ ครับเข้าไปเรื่อยๆกันเลยครับเลย เฮ็ดคืออาจารย์ทั่วๆไปแล้วครับเฮ็ดคือกันเบิดแล้วครับ คือเป็นสีมืดๆมื้อนี้ ครับ เข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับ พอครบ อ้อม แกนกลางเข้าแล้วครับ จัดให้มันเท่าๆกันครับตรงดากมันเนี่ย ครับมันสิหุ้ม แกนกลางพอดีครับ จักเส้นกับบ่ฮู้ก็แล้วแต่นะครับเส้นน้อยเส้นใหญ่ นะครับเนาะ เรากะ <coughs> ใส่ผ้าเทปครับ พันเลยพันตรงท้ายนี่แหละครับ ครับบ่ต้องพันหลายนะครับ เดี๋ยวไปพันทีเดียวตอนจบครับนี่พันเอาให้มันอยู่ซื่อครับ ครับ รูดยางมาครับ รูดยางมาเลย แล้วก็จัดให้มัน อ้อมๆ ไม่หลักเข้านะครับเนาะแกนกลาง นะครับ ครับ กาไว้สัก เครื่องหนึ่งครับเครื่องของแกนกลางครับเอากับพันเลยครับ พันเลยอันนี้พันสองรอบแล้วครับเนาะ ตัดครับ ครับ ครับ อันนี้ก็เริ่มรอบสองครับ รอบสองก็เฮ็ดคือเก่าแล้วครับ เส้นน้อยเส้นใหญ่ใส่ไปเลยครับ เอาทั้งติวเขานะครับเนาะ ครับ มันจะเป็นเส้นน้อยครับ เส้นน้อยแน่ เส้นใหญ่แน่ครับ ปนกันไปครับ โอ้ ตามันคือมืดแท้บัดนี้ ตอนนี้ทั้งติวเนาะ บาดนี้เนาะ ขออนุญาตเปิดไฟก่อนครับ โอ้ย คือเป็นสีมืดๆ แล้วเว้ย ไฟใส่หัวนะครับ ไฟบ่แจ้งปานใด บ่ใส่ดอกนั่น เดี๋ยวไว้ข้างนอกครับ ครับ เสียบไปเลยครับ เสียบให้มันอ้อมๆ เลยครับ เส้นน้อยเส้นใหญ่เสียบไปเลย แต่ว่าเน้นนะครับ เน้นเอาทั้งติวเขาครับ ทั้งเนื้อออกนะครับ ตอกบ่าวพูนสิเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ ทุกอันครับ โอ้ ฝนตกตั้งไหนเนาะ คือฟ้าฮ้องหึมเนาะ น้ำท่วมฮูหนูเนาะ บัดนี้เนาะ ปลากระดูกนั่นละครับ ใส่ไปเลย นี่ครับ มีเส้นน้อย เส้นใหญ่ เส้นแข็งครับ บ่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเฮ็ดแบบว่าตอกนี่ให้ผสมผสานเสียงครับ <coughs> มีเสียงน้อย เสียงใหญ่ เสียงกลาง คือเครื่องเสียงเฮานี่แหละครับ ให้มันผสมผสานกันครับ เสียงแข็งแน่ เสียงอ่อนแน่ครับ ให้มันอยู่นำอันเดียวกันครับ ครับ พอตอกอ้อมแล้วก็พันเลยครับ ครับ มันลูกขึ้นมาครับ พยายามอย่าให้มันคีกันนะครับเนาะ จัดให้มันเรียงกัน มันคีกันแล้วมันสิบ่เป็นระเบียบในการ สั่นเนาะครับเนาะ พยายามจัดให้มันอย่าให้มันคีกันครับ ครับ แล้วก็พันเลยครับ พันจาก ปะเต็บพันอันแรกครับ ให้ต่ำลงมาสัก 3 มิลนะครับเนาะ นี่ครับ พันเลยครับ เพื่อให้มันกดตอกทับกับอันกระเต็บอันแรกครับ ให้มันจะได้อ้าออกหน่อยนึงครับผม ครับ พันไปเลย สองรอบ บ่าวพูนนี่ใส่ผ้าเทปทุกอันนะครับเนาะ เฮ็ด มันก็บ่มีปัญหานะครับ บางอาจารย์ก็สิใส่เชือก ใส่ด้ายพันครับ แต่ผมบ่าวพูนเฮ็ดไปแล้วมันเกะกะช้าครับ เลยเอาผ้าเทปพันดีกว่านะครับเนาะ ครับ รอบต่อไปครับ เอาไปเฮ็ดจนเบิด 30 เส้นแล้วครับ นะครับ เฮ็ดให้เบิด 30 เส้นเลย ข้างละ 30 ครับ เสียงมันสิออกม่วน ตามที่เฮ็ดมาครับ แต่ก่อนบ่าวพูนก็เฮ็ดหน่อยเดียวครับ ข้างละ 20 เส้นจั่งซั้น ไปเฮ็ดสั่นแล้วมันเสียงมันบ่เข้าท่าปานใดครับ ก็เลยเพิ่มให้เป็น 30 ครับ เฮ็ดเป็น 30 แล้ว รู้สึกว่าหนูสิเข้าดีกว่าเก่าครับ อันนี้ก็จักแม่นบ่แม่นเด้อครับ ก็สันนิษฐานไปแบบนั้นครับ เฮาเฮ็ดตอกแบบว่า เส้นน้อยแน่ เส้นใหญ่แน่ บางแน่ หนาแน่ ให้มันผสมผสานกันเป็นหลายๆ เสียงนะครับ ให้มันครบชุดในตอกเข้าอันเดียวเลยครับ คู่เดียวเลยครับ อันนี้บ่าวพูนกะบ่ฮู้ดอกครับว่าจักแม่นบ่แม่นดอก แต่ว่ากะคิดว่านะครับ สันนิษฐานไปเองครับ ก็คิดอยู่คือกันว่า คันเฮ็ดเส้นน้อยเส้นใหญ่เส้นบางแน่ เส้นบางแน่เส้นน้อยแน่หนาแน่แข็งแน่ใส่กัน มันก็สิเป็นหลายๆเสียง คือจั่งเครื่องเสียงเฮานี่นะ เฮาก็ต้องการเสียงแหลมเสียงทุ้มเสียงเบส ซับซาวเซิลอิหยังก็ใส่ไปครับ มันก็เป็นเสียงดีตัวบัดนี้เครื่องเสียงนะครับ เราก็เลยคิดว่าต้องเฮ็ดให้มันหลายๆเสียงไว้ คือว่าตอกบางตอกหนานะครับ นี่ครับ แต่ว่าบ่าวพูนก็สันนิษฐานไปดอกว่าแนวนั้นนะครับเนาะ แต่มันแม่นบ่แม่นก็คิดจินตนาการไปเอาครับ ครับ เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะครับ แต่ว่ากับหนูก็เข้าทุกอันเลยล่ะ บ่ว่าบ่มีบ่เข้านะครับเนาะ ผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดได้ก็เข้าคือเก่าล่ะครับหนูครับ ถ้ามีหนูครับ แต่ว่าสั่นหม่องบ่มีหนูก็สั่นเบิดมื้อเบิดคืนมันก็บ่เข้าดอก ถ้ามันบ่มีหนูนะครับเนาะ ผู้ใดก็อาจจะ ก็ตอกกูเข้าดี ตอกมึงบ่เข้าจั่งซี้ มันก็จั่งใดล่ะ เฮาศรัทธาในของที่เฮาเฮ็ดเองครับ จั่งใดก็เข้าครับผม จั่งใดก็มีสิทธิ์ ก็เฮ็ดแล้วศรัทธาในของเจ้าของนะครับเนาะ ก็เว้าไปแหละ บ่าวพูนก็ได้ มั่วๆไปซะละ นี่ครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ ได้อีกรอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายเฮาจบเลยเนาะครับ อ้าว โอ้ย แข็งแท้ พยายามนะครับ ให้ฟังติวเขาครับ แต่ว่าตอนนี้มันคือมืดแท้เนาะ เหลียวบ่เห็นติวแล้วครับ บ่ฮู้เบิ่ง บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยบัดนี้เนาะ ครับ แหย่มันเข้าไป อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ แหย่เข้าไป บ่าวพูนก็เฮ็ดมาหลายคู่นะครับ ตอกแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ครับ เฮ็ดให้ในกลุ่มใส่กันไปหลายคนแล้วครับ ก็ไปสั่นนำกันแหน่ ไปสั่นผู้เดียวแหน่ เอาก็เข้าเนาะครับเนาะ เข้ากับทุกอันครับ ก็บ่ได้เฮ็ดให้ผิดหวังนะครับเนาะ ทีละโตสองโตสามโตครับ แล้วแต่หม่องหนูหลายหม่องหนูบ่หลายครับ กี้แต่ก่อนก็บ่ฮู้ดอกว่าตอกมันสิเข้าหนูเข้าก็ได้ ไปหาดักตะกับครับพี่น้อง <coughs> ดักกับก็ไปตะเว็นครับ บ่าย 2 บ่าย 3 ออกแล้ว เตรียมยงเตรียมเหยื่อแล้วครับ สูตรนั่นสูตรนี่ไปครับ ไปกันฮ้อนดงฮ้อนแดดเนี่ย เฮ็ดดักแล้วก็กลางคืนก็ไปยาม ตอนเช้าก็ไปยามไปเก็บกลับครับ โอ้ย เรื่องมากจิปาถะครับ ลอยมาสั่นตอก มาสั่นตอกก็ได้สั่นเฮ็ดได้ปีกว่าๆ ครับ มีปีนี้แหละครับ ที่ว่าสั่นหลาย ที่ว่าจริงจังกับในการสั่นเนาะครับเนาะ เมื่อกี้ก็บ่ได้สั่นปานนี้จักเทื่อนะครับ หาดักตะกับซื่อๆ ได้แน่บ่ได้แน่ครับ เช้าละสองสามตัวนะครับ ครับ นี่รอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายนี่ก็จะพันปะเตียบหลายเติบครับ ก็เป็นการจบแล้วครับเนาะ ครับ เอาหลายๆ รอบเติบครับ เพื่อการให้มันอยู่ได้โดนครับ เดี๋ยวเราจะมีท่อหดหุ้มอีกทีนึงครับ เพื่อการสวยงามและคงทนครับ นี่ท่อหดครับ อันนี้ก็เป็นการแล้วละครับ แล้วละข้างหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเฮ็ดอีกข้างหนึ่งครับ ให้มันเป็นคู่หนึ่ง เดี๋ยวสิบ่าวพูนสิตัดออกไปนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนแล้วๆ เป็นคู่นะครับเนาะ ให้ฟังเสียงอันเดียวกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวพูนสิตัดออกไปครับ เดี๋ยวเฮ็ดอีกข้างหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวมันสิยาวนะครับเนาะ เดี๋ยวแล้วเราจะมาสั่นให้เบิ่งสุดท้ายครับผมครับ ก็แล้วล่ะครับ อีกคู่หนึ่งครับ เอ้ย อีกไอ้ข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ตอกติวของบ่าวพูนนะครับเนาะ แต่มันยังบ่ทันจบครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นท่อหดครับ พูนก็ได้ตัดแล้วครับ ตัดแล้วก็สวมเข้าไปเลยครับ นี่ครับ สวมเข้าไป ให้เบิ่งสวยงามครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ ให้มันได้ แบบว่าให้มันสวยงามหนาสั้นหนาใสนะครับเนาะ ครับ ท่อหดกะหาซื้อบ่ยากครับตามร้านเครื่องเสียงครับหรือว่าตาม ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเนาะ ครับ บัดนี้ก็เป็นการ ล่น นะครับเนาะ ครับผม ล่นให้มันหัดเข้าไปครับ จะได้เบิ่งสวยงามครับผม ครับ ที่ใดครับร้านนี้ขายท่อหดบ่มี หลากสีครับ มีแต่สีดำ ก็ได้แต่สีดำกันจะได้มีสีแดงสีเขียวกันจะมาใส่คะกันให้มัน เบิ่งสวยงามนะครับ ครับต่อไปก็ ครับ ต่อไปก็ใส่สองอันเลยครับ หัวท้ายครับ ครับ จัดให้มันเหลือช่องว่างครับ พอได้เฮาได้พับเข้าไปหากันครับ อู้ฝนตกตอนไหนเนาะลมแห้งแต่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ จัดใส่ให้มัน เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่เห็นเด้อเดี๋ยวเบิ่งกล้องข้าวนึงครับ เห็นอยู่ นี่ครับ จัดให้มัน ได้เท่ากันครับ ลนเลยครับ ลนแล้วหาแนวกดครับ กดให้มันเป๊ะๆครับ อึ๊บนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ โอ้ยฮ้อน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  ฮ้อนฮ้อน นี่ครับ จะออกมาเป็นลักษณะ <coughs> นี่ครับ สวยงามทีเดียวเชียวนะครับเนาะ ครับ รอให้มันเย็นก่อนครับมันฮ้อน ครับ นี่ครับ เป็นว่าเสร็จครับ บัดนี้เขาเดี๋ยวสิว่าสิเอาไปเทคครับผม ว่าหนูเขาบ่เดี๋ยวเขาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะไปเทคแต่ที่ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าตอกคู่นี้หนูเขาบ่ นะครับเนาะ แต่คิดว่าจะได้กับมั่นใจครับจะได้กับเขาแน่นอนครับ เพราะว่าเฮ็ดมาหลายคู่แล้วก็เขาคือเก่าครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเทปเบิ่งเสียงครับ ครับผม นี่ครับ ตอกติวบ่าวพูนครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจสิเบิ่งฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องแหน่ หรือจั่งใดก็ติชมมานะครับเนาะ สิสอบถามแนวใดก็สอบถามมานะครับ ก็บ่าวพูนก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับ ที่เคยเฮ็ดมาครับพี่น้อง จั่งใดก็เอฟซีทั้งหลายก็ ถ้าบ่เข้าใจก็สอบถามมา เม้นมานะครับว่า เดี๋ยวบ่าวพูนมีคำตอบให้ครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ เดี๋ยวตอกคู่นี้ เดี๋ยวสิไปเทสกันครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นสิไปบ่ได้แล้วครับ ฟ้าฮ้องฝนตกทางใดบุนะครับเนาะ ครับ แต่ในการคลิปนี้ขอคำแนะนำติชมมานะครับ แต่บ่าวพูนก็เฮ็ดตอกนี่มาหลายคู่แล้วก็เข้าทุกคู่ครับ ก็เพิ่งจะเฮ็ดตอกจริงจังๆ สั่นหนูจริงจังก็ปีนี้แหละครับ ทางว่า โอ้ สั่นมาหลายแล้วครับ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วครับ ก็หาหนูมาแล้วน่าจะเป็น โอ้ 100 200 แล้วพี่น้อง คิดว่านะครับเนาะ ตั้งแต่เริ่มเกี่ยวข้าวมานะครับเนาะ ครับ แต่ได้ก็ฝากติชมนะครับ เม้นมาทางใต้นะครับเนาะ ทางใต้ล่างครับ เดี๋ยวบ่าวพูนมีคำตอบให้ครับ สอบถามได้ครับผม นี่นะครับ ตอกที่บ่าวพูนต้องการเสียงแบบนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะติดตามตอกคู่นี้ครับ สิไปเทสให้พี่น้องได้เบิ่งว่าหนูเข้าบ่ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเนาะ กดติดตามครับ ถ้าถูกใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ